สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนี่ครับครับ เอฟ ซี นี่ข้าวที่มัดเมื่อวานนี้เนาะ วันพรุ่งนี้ก็ขนเข้าเนาะ นี่ครับ ข้าวที่เกี่ยว วันนี้นะครับ เอฟ ซี แปลงด้านล่างนี้เนาะ ไม่เสร็จนะครับ เอฟ ซี เหลือไม่เยอะเนาะตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ ถึงเวลาค่ำแล้วนะครับ เอฟ ซี ช่างพงรอแล้วนะครับ โทรมาบอกแล้ว นี่ มาวันพรุ่งนี้ก็ตอนเช้าก็จะเกี่ยว ตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็เกี่ยวฝั่งนี้เนาะ อีกแปลงนี้นะครับ ก็ นี่ ข้าวก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ตัวส่วนที่ ไม่ได้เอาขึ้น คันเนาะคันเทนาเนาะ ก็ อยู่ในน้ำแล้วครับ เอฟ ซี วันพรุ่งนี้ก็ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนเนาะ จะมัด เอาขึ้นมาไว้อยู่ด้านบนเนาะ มาไว้อยู่แถว ตรงที่ดินแห้งเนาะนี่แบบนี้นะครับ เอฟ ซี อืมข้าวเกี่ยว เมื่อวานนี้ครับนี่ ที่เกี่ยววันนี้ แปลงนี้นะครับ เอฟ ซี เหลือนิดเดียวนึง มันเป็น มันมีน้ำเนาะ มันเลย เกี่ยวยากนะครับ เอฟ ซี ตะกี้นี้ก็ขึ้นไปขนข้าวเนาะ หาบข้าว สี่คนเนาะ ผมแม่น้องก้อยพ่อตาแม่ยายเนาะ นี่พ่อตากับแม่ยายก็อยู่ในเถียงไงไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี กลัว พ่อตาแม่ตาอาย ไปครับทีนี้กลับบ้าน วันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อืม สงสัยนะเป็นวัน มะรืนเนาะมัดข้าว แปลงนี้นะครับ เอฟ ซี ทยอยมัด ทยอยขน เกี่ยวไปตอนบ่าย นู่นใกล้จะเลิกงานก็ ขนเข้าไปไว้นะครับ เอฟ ซี อยู่ในเถียงเนี่ยอยู่ในกระต๊อบในเถียงนาเนาะ วันพรุ่งนี้ต้องเกี่ยวแล้วครับ เอฟ ซี แถวนี้ ได้เกี่ยวแน่นอนแม่น้องก้อยก็เดินมาอยู่นะครับเนี่ย โอ้ย มัวแต่หาบข้าวเนาะลืม เอฟ ซี ลืมนัดเนาะ ว่าคนภูทร กับช่างพงรออยู่นะครับ เอฟ ซี ขึ้นหาอยู่หากินเนาะ โอ้ คนภูทรทำไม ห้าวแท้ เกี่ยวเมื่อวานนี้แห้งนะครับ เอฟ ซี ข้าว อยู่ตรงน้ำก็ แช่น้ำอยู่อย่างนั้นเลยนะครับพี่เนาะ จะขนขึ้นมาก็ ทั้งทั้งอยากเกี่ยวทั้งอยาก ขนเนาะ โอ้ นี่โอ้ยอยู่บรรยากาศยามเย็น นี่ ตอนขนข้าวไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซี กลัวพ่อตาแม่ยายอายเนาะ เสียว เสียวสันหลังเนาะถ้าถ่ายพ่อตา พ่อตาแข็งแรงจริงๆครับพี่ซี หาบข้าวข้างละ แปดโอ้โห ผมไม่ได้นะครับพี่ซี ข้างละห้า หน้าหลังข้างละห้านะครับพี่ซี นะ ค่อยๆทำไปเนาะ แบบทำแบบจรวดวิ่ง วิ่งทำแบบจรวดไม่ได้นะครับพี่ซี มันเหนื่อยเนาะ มันเร็วนี่ นี่ครับ ข่าวที่เขาเกี่ยวเมื่อวานสืบเมื่อวานนี้เนาะ ก็ ขนเข้าบ้านเรียบร้อย เกี่ยวเมื่อวานนี้ ถ่ายคลิปให้ดูอยู่นะครับสิ ใช้รถเนาะ โอ้คุณผู้ทรนี่มาเร็วจริงๆเนาะ ทำยังไงวะ ถึงจะ กลับทันเนาะ ให้เขารออย่างนั้นนะครับสิ มันยังไม่ค่ำเนาะยังไม่มืด โอ้เขาเกี่ยว แปลงนี้ของเขานะครับพี่ซีใช้มือเกี่ยว ใช้คนเกี่ยวเนาะ โอ้โห นี่ ดงหวาย ทั้งดง ทั้งหนาม มีแต่ ต้นหวายนะครับพี่ซีมีทั้งหนามโอ้ ถ้าวิ่งเข้าไปนี่ ถ้าไม่ใส่รองเท้า คอมแบทเนาะ เข้าไม่ได้นะครับพี่ซี ดงมันจริงๆครับ หนามทั้งนั้นเลยวิ่งผ่านได้ หนึ่งเลยแหละครับพี่ซี ถ้าใส่รองเท้าแตะ สุดยอด พ่อตาแม่ยายก็ พ่อตาสงสัยจะนอน เฝ้านา ส่วนแม่ยายกลับบ้านเนาะ โอ้แดดนะครับพี่ซี แดด ยามเย็นเนาะ นี่เขาเกี่ยววันนี้มั้งนี่ เออเขาเกี่ยววันนี้เนาะ นี่ครับ ใช้คนเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวลงไม่ได้ ต้องใช้คนนะ วันนี้ เกี่ยวข้าวก็ สาม ที่นาแม่ยายเนาะสามคน เมื่อวานนี้ห้าคน วิ่งเกี่ยวโน่นวิ่งเกี่ยวนี่ ไม่เกี่ยวไม่ให้มัน ทำไมไม่เกี่ยวให้เป็นเสร็จเป็นแปลงเป็นแปลงไปหน่อยสิเนาะ ถ้าเกี่ยวเป็นแปลงเสร็จเป็นแปลงแปลงแบบนี้มันจะ ง่ายเนาะ โน่น วิ่งขึ้นไปเกี่ยวแปลงโน้นวิ่งขึ้นไปเกี่ยวแปลงนี้ ผลสุดท้ายลงมาแปลงเดิม แม่น้องก้อยก็ไม่พูดไม่จาอะไรเลยนะครับ เอฟ ซี
เหนื่อย
ว่ายังไงนะ
เหนื่อย
เหนื่อย อ๋อ ภาษาไทยว่าเมื่อยนะครับ เอฟ ซี
ไม่มีแรงจะพูด
ไม่มีแรงจะพูดแล้ว
อืม
โอ้
มันเหนื่อย
สงสัย สงสัยหมดฤทธิ์ข้าวเนาะ หาข้าวหมดฤทธิ์ข้าวแน่นอน ข้าวก็ วันพรุ่งนี้ก็จะมาเกี่ยวข้าวใหม่นะครับ เอฟ ซี ถ้ามาเห็นคลิปก็ ถ้าท่านนวดแหละครับ เอฟ ซี ถ้าจะรอถ่ายตอนบ่ายเนาะ ตอนเช้านี่เดินไปนี่ ไปนาโอ้วันนี้เกี่ยววันนี้อันนี้ โอ้เสร็จแล้วตรงนี้ ใช้มือ ใช้คนเกี่ยวโอ้มันสูง มันสำปะหลังนะครับสวนมันสำปะหลัง โอ้ใครเนาะ มานั่งพักอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ยน้ำปีนี้นะครับไอซีเนี่ยที่ที่นาเขา สุดยอดเลย ไม่ได้ลงไปหาปลาเนาะ นี่ครับ ว่าจะถ่ายพ่อตาแม่ยายให้ดูก็ ไม่กล้าถ่ายนะครับพี่ซี เสียวสันหลังเนาะ เสียวสันหลังวาบเลยนะครับพี่ซี ดูท่านก็เหนื่อยเนาะไม่กล้าไปพูดด้วยเนาะ เลยอยู่เงียบๆนะครับพี่ซี อืม นี่ครับ ใกล้จะถึงรถมอไซค์แล้ว เหลืออีกประมาณ ร้อยกว่าเมตร ต้องรีบเดินเนาะ อ่านี่ครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ